สามอาชีพยอดฮิตของคณะรัฐศาสตร์มาฟังกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่น้ำหวาน TCASter นะคะ วันนี้นะคะพี่น้ำหวานจะมาเปิดเกี่ยวกับรายละเอียด สาม อาชีพยอดฮิตของคณะรัฐศาสตร์ว่ามีอาชีพไหนบ้างมาฟังกันเลยสำหรับอาชีพที่หนึ่งนะคะ คืออาชีพปลัดอำเภอนั่นเองค่ะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะตรงสายเกี่ยวกับคณะรัฐศาสตร์เลยนะคะ แต่ว่าในการเป็นปลัดอำเภอได้เนี่ยจะต้องผ่านการสอบก่อนนะคะ ในการสอบแต่ละครั้งเนี่ยจะมีจำนวนผู้สมัครสอบค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ อาชีพที่สองนะคะ คืออาชีพนักการทูตนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอาชีพนักการทูตเนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่เด็กรัฐศาสตร์มากๆค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่เด็กรัฐศาสตร์หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันนะคะ แต่ว่าการแข่งขันก็ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ อาชีพสุดท้ายนะคะ คือข้าราชการทหารและตำรวจค่ะ น้องๆจะต้องสอบเพื่อเข้าบรรจุนะคะ ซึ่งจำนวนผู้สมัครเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆค่ะ และนี่นะคะคือ สาม อาชีพยอดฮิตของคณะรัฐศาสตร์ค่ะ ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับคณะอื่นๆเพิ่มเติม หรือว่าสายงานอื่นๆเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ